สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ของครูนะคะ วันนี้ เราก็มาอยู่ในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานนะคะ เหมือนเดิมเลยนะ ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 นะคะ ในการเรียนออนไลน์ของเรานะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง Factorial ซึ่งมันจะต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วที่คุณครูได้ส่งวิดีโอเนาะให้หนูได้เรียนรู้กันนะคะ Factorial คืออะไรมาทบทวน Factorial นะคะ ตามบทนิยามจากที่เราเรียนไปเบื้องต้นแล้ว เราจะเห็นว่า Factorial เนี่ย มันจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ เหมือนเครื่องหมายตกใจเลยใช่ไหมคะ เราจะอ่านสัญลักษณ์ว่า n factorial นะคะ ทีนี้เราหาค่าความหมายของมันได้แล้ว หาความรู้ความหมายแล้ว หาค่าของมันได้แล้ว 2 factorial เขียนยังไง 3 factorial 4 factorial 5 factorial 6 factorial นะคะ เราสามารถเขียนกระจายและรู้ความหมายแล้วนะคะ แต่หนูอย่าลืมว่า 0 factorial มีค่าเท่ากับ 1 นะคะ จำตรงนี้ไว้เลย 0 factorial มีค่าเท่ากับ 1 นะคะ อันนี้เป็นการ หาค่าของ factorial กรณีเป็นเศษส่วนเราก็กระจายแล้วก็ตัดเศษตัดส่วนให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้ามันมี factorial ทั้ง 2 ตัว เราก็เลือกกระจายให้มันเข้าใกล้ตัวที่มากที่สุดนะคะ แล้วก็ตัด ส่วนอันที่เป็นบวกลบนะคะ เราใช้วิธีการดึงตัวร่วม หรือว่าการกระจายบวกลบกันนะคะ ไม่ใช่การตัดแล้วนะ ข้อควรระวังนะคะ เราอย่าลืมทบทวนแล้วดูให้ดี เรื่องของ factorial นะคะ ใบงานครั้งที่แล้วนะคะ อย่าลืมส่งอาจารย์ หนูต้องส่งก่อนเรียนได้แล้วนะ ก่อนเรียนวิชานี้หนูต้องส่งใบงานนี้ได้แล้วนะคะ ซึ่งใบงานนี้อาจารย์ยังไม่มีเฉลยให้ จะไม่เฉลยให้ เพราะว่า มันเป็นเรื่องที่ยังไม่ซับซ้อนนะคะ จะให้เราลองฝึกลองทำก่อน ซึ่งถ้าเรามีปัญหาหรือสงสัยตรงไหนสามารถสอบถามอาจารย์ได้เลยนะคะ ใน ความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะเนี่ยหนูสามารถพิมพ์และถามมาได้เลยใน Google Form ที่อาจารย์ส่งไปให้นะคะ นี่เห็นไหมมี 10 ข้อ วันนี้เราจะมาเรียนต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะคะ ในเรื่องของ Factorial เหมือนเดิม ในวันนี้นะคะจะเป็นการหา Factorial ที่ ต่างออกไปหนูดูตัวอย่างที่ 1 ตัวอย่างที่ 1 จงเขียนผลคูณต่อไปนี้ให้อยู่ในรูป Factorial ข้อที่ 1 เขาเขียนมาเลย 12 คูณ 11 คูณ 10 คูณไปเรื่อยๆเลยจนถึงคูณ 3 คูณ 2 คูณ 1 มันเหมือนบทนิยามเราเลยถูกไหมคะ มันเหมือนบทนิยามเราเลย เพราะฉะนั้นข้อที่ 1 คืออะไร คือ 12 factorial นะคะ ง่ายไหม ง่ายเลยนะ ส่วนข้อที่ 2 9คูณ8คูณ7คูณ6ข้อนี้คือยังไง ข้อนี้นะคะ เขาจะให้เราเขียนอยู่ในรูป factorial หมายความว่ามันจะต้องมี factorial เข้าไป9คูณ8คูณ7คูณ6มันไล่ลงไปแล้วเห็นไหม factorial มันจะคูณไล่ลงไปทีละ1ถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นตัวต่อไปก็คือคูณ5คูณ4คูณ3คูณ2คูณ1แต่ถ้าเราจะคูณแค่ตัวเศษอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องคูณตัวส่วนด้วย หมายถึงเราคูณ5 factorial ทั้งเศษและส่วน ทำไมถึงเป็น5 factorial เพราะว่าเขากระจายคูณมาแค่ถึงเท่าไหร่คะ ถึง 6 ต่อจาก 6 มันก็ต้องเป็น 5 เป็น 4 เป็น 3 เป็น 2 เป็น 1 มันก็คือ5 factorial แต่เวลาเราคูณเข้าไป เราคูณแค่เศษอย่างเดียวได้ไหม เราต้องคูณอะไรด้วยคะ ทั้งส่วนด้วย ทั้งเศษและส่วน ให้จำไว้เสมอเลยนะคะว่า ถ้าเราจะคูณตัวไหนเข้าไป เวลาคูณไปแล้ว มันจะต้องมีค่าเท่าตัวเดิมเลย หนูดู5 factorial ทั้งเศษทั้งส่วนที่เราคูณเข้าไป เวลาเราตัดทิ้งเหมือนเดิมไหม มันก็เหมือนเดิม มันคือ9คูณ8คูณ7คูณ6นะคะ แต่เราคูณเข้าไปเพราะว่าโจทย์เขาให้เราเขียนอยู่ในรูปของ factorial เพราะฉะนั้นตัวเศษมันก็คือ9 fact ส่วนตัวส่วนมันก็คือ5 factorial นะคะ อันนี้คือข้อที่2นะ ส่วนข้อที่ 3 ข้อที่ 3 ให้หนูดู ข้อที่3เนี่ยมันก็เหมือนกันเลยกับตัวเลข แต่เพียงเขาใช้เป็นตัวแปรคือตัว n เวลาคูณ factorial จำนวนมันจะลดลงเรื่อยๆ หนูดูข้อ 1 ก็ได้ 12 factorial มันเริ่มจาก 12 ถูกไหมลูก 12 คูณ 11 คูณ 10 คูณ 9 คูณ 8 คูณ 7 คูณ 6 คือมันลดลงทีละ 1 จำนวนนะคะ หนูดูข้อ 3 ตอนแรกมันเป็น n ตัวต่อไปมันก็ต้องลดไป 1 ถูกไหมลูก มันก็คือ n ลบ 1 ตัวต่อไปมันก็เป็น n ลบ 2 n ลบ 3 แบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะทำเป็นเศษส่วนเหมือนกัน จะต้องทำยังไง เราก็คูณด้วย n ลบ 4 factorial เหมือนข้อ 2 เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ดูซิว่าพอเราคูณไปแล้วเนี่ย เราต้องคูณทั้งเศษและส่วน ตัดกันมันจะได้ตัวเดิมนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะได้ n factorial ส่วน n ส่วน 4 factorial นะคะ อ่ะข้อ 4 ข้อ 4 มันคือการเพิ่มอ่ะ มันเพิ่มเลยเห็นไหมหนูเห็นปะมันจาก n มา n บวก 1 มา n บวก 2 มาไปเรื่อยๆจนถึง n บวก r มันคือการเพิ่ม ตอนแรกคุณครูบอกมันคือการลด การคูณสลับที่กันได้ถูกไหมลูก เราก็สลับเลย เรารู้แล้วตัวมากสุดมันคือ n บวก r ตัวสุดท้ายเห็นไหมลูก เราย้ายมันอยู่ข้างหน้า มันก็จะลดลงไปทีละ1ทีละ1มันก็คือ n บวก r n บวก r ลบ1 n บวก r ลบ2 n บวก r ลบ3ไปเรื่อยๆ จนถึง n บวก2 n บวก1แล้วก็ n เพราะฉะนั้นเราใส่ factorial ตรงที่ n ลบ1เพราะว่าอะไร หนูดูนะ ทำไมเราถึงใส่ factorial ตรงที่ n ลบ1ทั้งเศษและส่วน หนูดูข้อที่ 2 เราใส่ factorial หลังจากตัวสุดท้ายที่เรารู้ถูกไหมคะ น้อยไป 1 ข้อที่ 2 เรารู้ 6 เราใส่5 factorial เลย คือน้อยกว่า 6 อยู่ 1 ก็คือ5 factorial ข้อที่ 4 ตัวสุดท้ายมันคือ n เราต้องใส่ตัวที่น้อยกว่า n อยู่ 1 ก็คือ n ลบ1 factorial ใส่ทั้งเศษและส่วน หลังจากนั้นเหมือนเดิมเลยค่ะ ได้ n บวก r factorial ส่วน n ลบ1ได้ n บวก r factorial ดูยังไง หนูครูรู้ได้ยังไงว่าเป็น n บวก r factorial มันคือตัวมากที่สุด อย่างข้อ 2 มากที่สุดคือ 9 นะคะ คือตัวหน้าไง ถูกไหม ข้อที่ 4 ตัวหน้าสุดหรือคือตัวมากที่สุดก็คือ n บวก r factorial นั่นเองนะคะ กรณีที่หนูไม่เข้าใจ ฟังไม่ทัน หนูอย่าลืมนะคะ มันเป็นวิดีโอ หนูสามารถกด pause กดหยุดก่อนก็ได้ แล้วหนูก็ฟัง หรือจะกดย้อนหลังดูนะคะ กดให้มันก่อนหน้านี้หนูสามารถดูหลาย ๆ รอบได้เลยเพื่อความเข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจหนูสามารถสอบถามคุณครูได้เลยนะคะ ในข้างล่างเนี่ยคุณครูมีให้สอบถามหรือทักแชทมาสอบถามได้นะคะ อย่าลืมว่ามันสามารถดูย้อนหลังได้นะลูก ค่อยๆดูทำความเข้าใจนะคะ ข้อที่ 2 นะคะ เขาบอกว่าจงเขียนจำนวนในข้อต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปไม่มี factorial แล้ว จะเขียนยังไง หนูดูข้อ 1 นะ ตัวอย่างที่ 1 เนี่ยเขาบอกว่า n บวก2 factorial ส่วนด้วย n ลบ1 factorial อย่างที่คุณครูบอก factorial มันจะเวลากระจายเนี่ยจำนวนมันจะลดลงทีละ 1 ใช่ไหมคะ เวลาเรากระจายย้อนหลังนะ ทีนี้ n บวก2 factorial มันก็จะกระจายเป็น n บวก2 n บวก1 n แล้วก็ n ลบ1 factorial ทำไมเราถึงกระจายไปถึงแค่ n ลบ1 factorial เพราะว่าตัวเศษกับตัวส่วนมันจะได้ทำไมกันคะ มันจะได้ตัดกันได้ พอมันตัดกันแล้ว ตัด factorial หมดไปแล้ว มันก็ได้คำตอบอย่างที่เขาต้องการแล้วนะคะ อันนี้นะ ต่อมา เขาบอกว่าจงหาค่า n จากสมการต่อไปนี้ เราจะมาดูว่าค่า n เนี่ยมันคืออะไร ดูข้อที่ 1 n factorial ส่วน n ลบ2 factorial เท่ากับ 380 step แรกเลยเราต้องกำจัด factorial ออกไปก่อน เพื่อที่ทำไม เพื่อที่เราจะได้หาค่าได้ง่ายขึ้น เรากระจายเลย กระจายตัวเศษกับตัวส่วนให้มันตัดกันได้นะคะ หนูดูข้อที่ 1 นะคะ n factorial เรากระจายเป็น n คูณ n ลบ1คูณ n ลบ2 factorial กระจายไปถึง n ลบ2เพราะว่าเราจะได้ตัดเศษกับส่วนเนี่ยมันจะได้ตัดกันได้ พอตัดกันได้แล้ว มันจะเหลือ n คูณ n ลบ1คุณครูบอกแล้วเวลาคูณเราต้องใส่วงเล็บ เพราะว่าอะไร ไม่งั้นเราอาจจะผิดได้นะคะ n คูณ n ลบ1เราต้องกระจาย n คูณเข้าไปในวงเล็บทุกตัวเลย n คูณ n ได้ n กำลังสอง n คูณลบ1ได้ลบ n มันคือการกระจาย n คูณเข้าไปนะคะ ทีนี้เราย้าย 380 กลับมา 380 เนี่ย ตอนแรกมันเป็นบวกอยู่ใช่ไหมคะ ข้างหน้ามันไม่มีเครื่องหมายอะไรเลย แสดงว่ามันเป็นบวกอยู่ เป็นบวกย้ายมาเป็นลบ ฝั่งนู้นจะเหลือแค่ 0 หลังจากนั้นเราใช้วิธีการแยกตัวประกอบ การแยกวงเล็บ2วงเล็บเห็นไหม สูตรของมันคืออะไร คูณกันได้ตัวหลัง บวกกันได้ตัวกลาง หมายความว่ายังไงหนูดูถ้ายังไม่คล่องนะคะ หนูดูช้าๆนะ n ยกกำลังสองลบ n ลบ380 เท่ากับ 0 อันนี้คือเราย้ายข้างสมการมา หลังจากนั้นเราแยกเป็น2วงเล็บ เห็นไหม พอแยกเป็น2วงเล็บ เขียน n ไว้เลยเหมือนเดิม เพราะมันมี n กำลังสองเขียน n ไว้เหมือนเดิมนะคะ หลังจากนั้นใช้สูตรคูณกันได้ตัวหลัง หมายถึงว่าเอาตัวเลขอะไรคูณกันได้ตัวหลัง ตัวหลังคือ 380 ลบ 380 มันคือลบ 20 คูณด้วย 19 ซึ่งมันอาจจะมีหลายตัวมากกว่านี้ แต่รู้ได้ไงว่าเราจะเอาตัวนี้มา อย่าลืมอย่างแรกคูณกันได้ตัวหลัง คูณกันต้องได้ลบ 380 บวกกันได้ตัวกลาง ตัวกลางคืออะไร ตัวกลางก็คือลบ n ลบ n มันมีตัวเลขข้างหน้าคือลบ1เพราะฉะนั้นเราต้องเอาลบ20บวก19นะคะ มันคือลบ1เพราะฉะนั้นเราเอาอันนี้แหละ คือ n ลบ20กับ n บวก19มันจะได้ n เท่ากับ20หรือ n ลบ19มาจากไหน เราบอกว่า n ลบ20คูณกับ n บวก19มันเท่ากับ0แสดงว่ามันต้องมี วงเล็บใดวงเล็บหนึ่งอ่ะมันเป็น0ใช่ไหมลูก วงเล็บแรกถ้าเราให้มันเป็น0ตัว n มันก็ต้องคือ20 20ลบ20กลายเป็น0ใช่ไหมคะ ไอ้วงเล็บที่2 n บวก19เราจะทำให้มันเป็น0ก็คือลบ19 n มันจะเป็น20หรือลบ19แต่ทีนี้ n มันจะต้องเป็นจำนวนเต็มบวก factorial มันไม่มีติดลบนะคะ เป็นจำนวนเต็มบวกเพราะฉะนั้นตอบลบ19ได้ไหม ไม่ได้เพราะฉะนั้น n คือ20นะคะ จากตัวอย่างข้างต้นถ้าเรา เหมือนจะตรวจสอบคำตอบเราก็นำ n เท่ากับ20เนี่ยไปแทน ใน n วงเล็บ n ลบ1เนี่ยได้หนูก็ลองเขียนดูซิว่ามันได้ไหม นะคะมันได้380ไหมเหมือนเป็นการตรวจสอบคำตอบนะคะ ข้อนี้ถ้าใครไม่ทัน ให้เขียนแล้วก็ค่อยๆทำตามที่คุณครูบอก นะคะ ซึ่งการแยกวงเล็บ2วงเล็บเนี่ยเรา เคยเรียนไปแล้วแหละแต่อาจจะยังไม่แม่นอาจจะลืมอาจจะไม่เข้าใจนะคะทบทวนนะคะทำตามที่คุณครูบอกดูข้อนี้เป็นหลักเลย n กำลัง2ลบ n ลบ380เนี่ยอย่างแรกคูณกันได้ตัวหลังเราแยกไป2วงเล็บแล้วใส่ n ไว้เลยคูณกันได้ตัวหลังบวกกันได้ตัวกลางลองดูนะคะข้อนี้นะ เราสามารถดูย้อนกลับไปกลับมาทำให้มันช้าลงได้นะลูก อ่ะ ดูข้อที่2ข้อที่2เขาบอกว่า ข้อที่2เขาบอกว่า n factorial ส่วน n ลบ3 factorial เท่ากับ720 step แรกตัด factorial ออกไปก่อนกระจาย factorial ออกมา กระจาย factorial ออกมาแล้วไงอีกตัดเลยพอตัดได้แล้วมันจะเป็น n n ลบคูณ n ลบ1คูณ n ลบ2เท่ากับ10คูณ9คูณ8 10คูณ9คูณ8มันมาจากไหนอะ10คูณ9คูณ8มาจาก การคูณแล้วมันได้720ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราหาได้มันไล่มาเลยเห็นไหม10 9 8มันก็เหมือนกับ ไอ้ตัวหน้าเลย ไอ้ตัวหน้ามันคือ n คูณ n ลบ1คูณ n ลบ2มันก็จะได้ n เท่ากับ 10 อ่ะช้าๆนะคะ เราได้ n คูณ n ลบ1คูณ n ลบ2แล้วนะคะ ส่วน 780 เนี่ยมันเกิดจาก 10 คูณ 9 คูณ 8 ทำไมเราถึงไล่อย่างนี้ ไล่แบบ 10 9 8 ไป เพราะว่า ไอ้ตัวหน้าเนี่ย มันไล่ลงมา เห็นไหมลูก ตอนแรกเป็น n n ลบ1ก็คือน้อยลงไป 1 n ลบ2ก็คือน้อยลงไป 2 มันเหมือนกันเลย มันไล่ step มา เพราะฉะนั้น n ของเรามันก็คือ 10 นะคะ หนูดู หลังจากนั้นพอเราลองดูซิ มันได้ไหม ได้คำตอบแล้วนะคะ n ของเราเท่ากับ 10 นะ อ่ะ ข้อที่ 3 n ลบ1 factorial ส่วน n ลบ3 factorial เท่ากับ 20 ในข้อนี้ ทำอย่างไรก่อนเลย step แรก ตัดก่อนเลย ตัด factorial ออกกระจาย factorial ให้มันได้น้อยที่สุดแล้วก็ตัดนะคะ ตัดเสร็จแล้วทำยังไงต่อคะ มันจะเหลือ n ลบ1กับ n ลบ2อะไรคูณกันได้ 20 เวลามาไล่กัน5คูณ4ถูกไหมคะ5คูณ4เพราะฉะนั้น n มันก็จะต้องเท่ากับ 6 เพราะว่า6ลบ1มันเหลือ 5 6ลบ2มันเหลือ 4 มันก็จะได้คำตอบออกมานะคะ อ่ะส่วนใบงานเดี๋ยวเราจะมาทำ ในคาบต่อไป ในคาบนี้นะคะ ให้หนู จด ตั้งแต่ตรงไหน จดตั้งแต่ตัวอย่างที่ 1 ฟังดีๆนะลูก จดตัวอย่างที่ 1 นะคะ ทั้งหมดเลย เห็นไหม ตัวอย่างที่ 2 นะคะ ตัวอย่างที่ 3 นะคะ ตัวอย่างที่ 3 มี 3 ข้อจดมาให้ครบ แล้วก็ส่ง ส่วนแบบฝึกหัดนะคะ เราจะมา ในครั้งหน้าละกัน ในครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะมาทำใบงานทำแบบฝึกหัดกันนะคะ วันนี้นะ จดตัวอย่างแบบที่ทุกตัวอย่างเลย ตัวอย่างที่ 1 ตัวอย่างที่ 2 ตัวอย่างที่ 3 แล้วส่งนะคะ เหมือนเดิม เขียนวันที่ เขียนชื่อให้เรียบร้อยนะคะ ใครไม่เข้าใจตรงไหนดูซ้ำแล้วจดตาม หรือดูแล้วดูซ้ำแล้วซ้ำอีกก็ยังไม่เข้าใจยังมีข้อสงสัยนะคะ สามารถพิมพ์สอบถามมาได้นะคะ ใน Google Form นี้คุณครูมีให้พิมพ์สอบถามมานะคะ หรือหนูจะสอบถามทางแชทก็ได้นะคะ วันนี้นะ อย่าลืมจดแล้วก็ส่งงานนะคะ ใบงานเดี๋ยวเราเจอกันครั้งหน้านะคะ ครั้งหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานค่ะ